สวัสดีครับทุกคนผมว่าหลายคนตอนนี้ก็รอดูกำแพงกั้นดินอยู่ว่าจะทำออกมาในรูปแบบไหน เพราะว่าตรงนี้นะครับดินมันทรุดแล้วก็สแตมป์ตรงนี้มันแตกมันพังถล่มทลายลงเยอะแล้วนะครับผมแล้วคนรอลุ้นอยู่ว่าเฮ้ยเสี่ยตี๋เมื่อไหร่จะทำสักทีว่าพายุก็เข้าฝนก็ตกมาดูกันครับ ตอนนี้เราก็ได้ช่างคนเดิมนะครับ ช่างด่วนเมืองชลมาทุกคนนี่นะครับมาดูเลย ให้ทุกคนดูนะครับว่าทำแบบนี้มันจะอยู่มันจะแข็งแรงแค่ไหนนะครับนี่ครับมาดูงานใกล้ๆนะครับผม นี่นะครับแบบนี้เลยมาดูใกล้ๆนะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นเหล็กนะครับเหล็กป้องอ้อยใหญ่มากเห็นไหมครับทุกคน คานก็จะเป็นคาน 35 นะครับผมขนาด 35 นิ้วนะครับนี่โหใหญ่มาก ทุกคนดูที่ อันนี้เสาก็จะเป็นเสาเข็ม 22i นะครับผมเสาเข็ม 22i step การทำเนี่ยก็คือว่าจะทำคานล่างแล้วก็คานบนคานบนรัดคอนะครับ แล้วก็ต่ออันนี้เราก็จะตัดทิ้งนะครับ ผมตัดทิ้งเป็น เสารั้วคาร์บอยต่อจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคานใหญ่ คานใหญ่เหมือนกันแล้วก็เหล็กป้องอ้อยสามยาวไปนู่นเลย แล้วก็ทำสเตย์ดึง 2 ชั้นนะครับ ทุกคนว่าแบบนี้มันแข็งแรงหรือยัง เหล็กใหญ่ขนาดนี้ เสาใหญ่ขนาดนี้ ดึงสเตย์ทุกช่อง นะครับ2ชั้น ขนาดระยะห่างนะครับของเสานี้ประมาณ1เมตร50นะครับผมนี่ครับประมาณนี้เลยหน่อยเดียวเองเมตร50ทุกระยะเท่ากันหมดเลยนะครับผมเนี่ยครับ โอ้โหบอกเลยว่าเครื่องมือเขาถึงจริงๆ ใช้แมคโครคันเดียวอยู่เลย แล้วก็มีดอกเจาะ แล้วก็มีทีมงานคุณภาพทำตลอดเวลาเลยนะครับ อันนี้เพิ่งเริ่มงานแค่วันที่2นี้นะครับเนี่ยวันที่2เริ่มงานเมื่อวานนะครับผมก็คือว่าตั้งเสาเข้าแบบพรุ่งนี้ก็เข้าแบบคานเสร็จคานล่างก็น่าจะเทเสร็จนะครับผมเนี่ยครับก่อนหน้านี้นะครับ ตรงนี้เป็นน้ำเยอะมาก เพราะว่าฝนตกพายุเข้าทุกวัน เขาเลยต้องเอาแมคโครเนี่ย ขุดดินไปถมกั้นทำเป็นคะนานะครับ เพื่อไม่ให้น้ำไหลข้ามมาไม่งั้นทำงานยากเจาะไม่ได้ทำงานลำบากนะครับผมก็ถือว่างานนี้เป็นงานใหญ่แล้วก็งานหนักอยู่พอสมควรก็ สงสารช่างอยู่นะครับผม <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแกรับปากว่าจะทำให้จบก็คือว่าจบอยู่แล้วนะครับผมคนนี้ไว้ใจได้แน่นอนนะครับผมโอเคนะครับ ให้ทุกคนดูก่อนนะครับว่าแนวทางประมาณนี้มันจะแข็งแรงหรือเปล่า มันจะจบแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวถ้าเสร็จจะลงให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน